สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้จันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในหลากหลายแง่มุมมาฝากกันนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วครับ แนวต้านที่เราคิดว่าไม่เคยจะถึงประเภท สามพันแปดร้อย หรือว่า ห้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เรามีหลายคลิปให้ติดตามไปนะครับ มาจากมุมมองของผู้จัดการฝ่ายการลงทุนของบริษัทค้าทองคำในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดคุยกันทางคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภา ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับ มาดูเลยว่าราคาทองคำหลังจากขึ้นแตะ สามพันแปดร้อย แล้วเป้าหมายฮั่วเซ่งเฮงมองไว้ตรงไหนครับ ทองคำไทยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่แตะ ห้าหมื่นแปดพัน อย่างรวดเร็ว ตอนนี้วางเป้าหมายไว้ตรงไหน แล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรพูดคุยกับทางคุณศิริลักษณ์เลยครับ ศิริลักษณ์คุณศิริลักษณ์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม ค่ะ
gold spot สามพันแปดร้อย ทองไทยจะ ห้าหมื่นแปดพันเอายังไงกันต่อครับ
ใช่ค่ะ
มุมมองฮั่วเซ่งเฮง
ก็คงค่ะ คงมองไปต่อนะคะถามว่าเป้าหมายให้ไว้ที่เท่าไหร่
ครับ อืม
สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้เป็นรูปแบบสามเหลี่ยมขาขึ้นนะคะ
ครับ
ทองเป็นเสาธงตอนเดือนเมษายน
อืม
นะคะ ก็คือลงไป สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ เราก็ขึ้นไปหายออกทำหาย สามพันห้าร้อย ดอลลาร์นะคะเป็นเสาธงยาวๆ
ครับ
เดือนหนึ่งห้าร้อยสามสิบ
อืมอืม
ดอลลาร์นะคะแล้วก็ก็มีการสะสมพลังสี่เดือนนะคะ
ครับครับ ครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณพฤษภาคมถึงกันยายน
อืม
ประมาณปลายเดือนสิงหาคมจริงๆก็ก็เริ่มต้องบอกว่าสะสมพลังสี่เดือนนะคะ ปลายเดือนสิงหาคมเริ่มเริ่มเบรกขึ้นมาตรงเส้นแนวโน้มสามเหลี่ยม
ครับ
สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะเป้าหมายเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
ห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ ก็เป็นราคาเป้าหมาย
อ๋อ
สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะคะ
นานแค่ไหนครับคุณศิริลักษณ์เก้าร้อยสามสิบเนี่ยจะไปถึง
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่าคิดว่าจะเป็นปีหน้าค่ะไม่แน่ใจว่าอาจจะเกิดขึ้นปีนี้หรือเปล่า
อ๋อ
เพราะตอนนี้ก็สามพันแปดร้อยดอลลาร์แล้วอ่ะ
อู้แต่ คุณศิริลักษณ์เขาเขา เขาบวกกันมาสัปดาห์ละร้อยเลย <laughs> ทองคำผมว่าโหดมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ขึ้นขึ้นเร็วมากนะคะก็คือจริงๆบอกที่ที่ที่เบรก
ครับอืม
สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาคม
อืม
นี่แบบว่าไม่ถึงเดือนนึงอะค่ะ
ครับ
สี่ร้อย ดอลลาร์แล้วค่ะ ก็คือนี้แหละ
จะจบไตรนี่นี่จะจะจบไตรมาสสามนี้บวกมาสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะปีนี้ผมว่าโอ้โหเยอะมาก
ใช่ สูงที่สุดในรอบ
อืม
สี่สิบหก ปีนะคะตอนนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เกิด
อืม
ออยช็อกอะค่ะอืมค่ะ
อืมอืมอืม เอาอย่างนี้แล้วแล้วเรามันขึ้นมาขนาดนี้แล้วกลยุทธ์จะเอายังไงเดียครับคุณศิริลักษณ์จะไปล่อไปรอย่อกันแถวไหนอะไรยังไงเดียครับ
โอ้ยก็
หรือว่า buy หรือว่า
พยายามที่
buy ต่อเลย
โอ้จริงๆถามว่าถ้าเกิดยอมยอม follow buy ได้ไหมก็
อืม
follow buy แต่ว่าก็คงต้องถือไปอีกระยะหนึ่งนะ คือตอนนี้เรากำลังซื้อที่จุดสูงสุดกันอยู่
อืม จุดสูงสุดอยู่ใช่
นะ ใช่ คือเราไม่ได้ follow buy ตั้งแต่ประมาณ สาม สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ต้นๆช่วงนั้นเนาะอ่าเรามา follow buy ตอนเนี้ย
อืมอืม อืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย เป้าหมายมันเป็น สามามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์
อืม
ก็มี upside อีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
อาใช่
ดอลลาร์
ถูก ๆอือฮึ
นะคะก็ถามว่า upside อาจจะไม่เยอะนะ อ่า ก็อาจจะ
แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ถูกไหมครับคุณศิริลักษณ์ช่วงนี้
ใช่เสี่ยง เพราะว่าผลตอบแทนสูงที่สุดในรอบ สี่สิบหก ปีแล้วนะคะ
อืม
คือถ้าว่าเอ่อยอมใจเย็น รอใจเย็นก็อาจจะต้องต้องรอย่อ
ครับ
อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้นะ
อืม
อ่า งั้นรอย่อประมาณเท่าไหร่ดีก็โซนประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ โซนตรงนี้ค่ะ
ครับ อือฮึ แต่ถ้าเกิดเราดูพฤติกรรมเขาในรอบสัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ย่อไม่เกิน เจ็ดสิบ นะคุณศิริลักษณ์ ย่อลงมาประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็บวกกันไปประมาณเป็น ร้อย อ่า ร้อย ร้อย ร้อยสิบ อะไรอย่างเงี้ย ตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ คือหลังประชุมเฟดครั้งหนึ่งนะแล้วก็กลางสัปดาห์ที่แล้วมีย่อให้เห็นครั้งหนึ่งนะคะ
อืมๆ อืม อือฮึ
ก็ ก็มีการย่อ แต่ว่าก็ย่อแบบปรับฐานเพื่อขึ้นต่อตลอดนะ
ครับ อือฮึ
งั้นเวลาเราเห็นแรงเทขายแล้วเรายอมแบบ เออ ยี่สิบสามสิบ ดอลลาร์ แล้วเรายอม เฮ้ย เข้าไปซื้อนะ
ครับ
ก็ ก็มีโอกาสนะว่า เออยังขึ้นได้ต่อ
ครับ อืม
นะคะ เพราะถามว่าวันนี้มัน มันขึ้นมาประมาณสักน่าจะ สามสิบ กว่าดอลลาร์นะเออเรา
ใช่ครับใช่ครับ
เราอาจจะรอซื้อวันวันที่มันมีย่อก็ได้นะเรา
อือฮึ
เพราะวันถัดไปก็สังเกตว่า เออ ย่อมาวันสองวันแล้ววันถัดไปก็ขึ้นได้อีกอะค่ะอาจจะเอากลยุทธ์อย่างนั้นก็ได้
ครับอือฮึ
เฮ้ย ตอนนี้คุยกับคุณหนุ่มเนี่ยทะลุ
ครับ
สามพันแปดร้อย ดอลลาร์แล้วนะ
เรียบร้อยนะ ครับ
เออ ขึ้นมา สี่สิบสี่ ดอลลาร์ สี่สิบห้าดอลลาร์แล้วว่า
<chuckles> ครับ ครับ
โอ้ มันจะมีประเภท follow buy แล้วแหละตอนนี้อืม
ใช่ คุณ ที่คือ คือผมมองพฤติกรรมเขาจะแปลกนะคุณศิริลักษณ์ คือที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเวลาเขาย่อเขาจะพักตัว สองสาม วันเนาะ ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ แต่นี่คือย่อในวันเดียวแล้วก็ไปต่อเลยนะคุณครับ ผมเห็นมาหลายรอบแล้วนะ คือย่อเนี่ย เจ็ดสิบ ดอลลาร์นี่คือแค่วันเดียวนะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยชูตต่อเลยอะไรอย่างเงี้ย แสดงปัจจัยหนุนนี่ยังค่อนข้างจะแรงมหาศาลพอสมควรเลยถูกไหมครับ
ถูกต้อง คือตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเป็นของที่ต้องมีทองอะค่ะ
อือฮึ อืม ๆ <chuckles> ๆครับ
เออคือนักลงทุนกลายเป็นทุกกลุ่มเลยอะ
อืม
รายย่อย รายใหญ่ สถาบัน hedge fund ธนาคารกลาง
อืม
คือฉันต้องมีทองไว้อยู่ในพอร์ตแล้ว
อืม
คืออย่างพวกสถาบันปกติเขามองว่า เออ ทองฉันมีพอร์ตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกสำหรับเขานะพอตอนนี้บอกว่าต้องมีสิบเปอร์เซ็นต์
อาใช่ๆๆ ไว้ไป hedge เนาะไว้ hedge กันอืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือ ถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะนะคะ ก็ ก็มองว่าเหมือนมันก็มีปัจจัย
อืม
ถามว่าปัจจัยหนุนอะไร
อืม
โอเค เราก็อาจจะพอรับรู้ไปแล้วแหละ อ่า ความเสี่ยงเศรษฐกิจโลก นโยบายภาษีของทรัมป์
อืม ๆ ๆ
ความเสี่ยงทางด้านภูมิศาสตร์
อืม
แต่ตอนนี้กลายเป็นสงครามรัสเซียยูเครน ตึงเครียดอีก
อืม ครับ
อ่า เนาะ
อือฮึ
มีเรื่องดอกเบี้ยขาลง อ่า ถึงแม้ว่าพาเวลอาจจะส่งสัญญาณที่ไม่ชัดเจนก็ตามนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าเรื่อง
อือฮึ
stagflation ก็เป็นห่วงอยู่
ครับอืม
และถ้าเกิด stagflation จริงๆ ก็ตลาดก็ประเมินว่าเฟดอาจจำเป็นต้องเดินหน้าลดดอกเบี้ยต่อไปแหละค่ะ
อืมๆ คุณศิริลักษณ์ แล้วระยะสั้นเองที่จะปิดเดือนปิดไตรมาสตรงนี้น่าห่วงไหม ว่าเขาจะมีการปรับฐานลงมาก่อนหรือเปล่า หรือว่ายังมองว่า เออ มันน่าจะชูตต่อได้เลย
มองว่าน่าปรับตัวขึ้นได้นะ ถึงแม้ว่าสัปดาห์นี้จะเริ่มเป็น
อ๋อ
Golden Week ของจีนนะคะหนึ่งถึงเจ็ด
อาของจีนอืม
ตุลาคม แต่สังเกตว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีผลทางลบกับทองเท่าไหร่
อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะหลังจากเสร็จสัปดาห์ Golden Week ทองจะขึ้นต่อไหมจริงๆต้องบอกว่าช่วง Golden Week กับหลัง Golden Week จริงๆดูดูเหมือนไม่ค่อยมีผลนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแล้ว
ครับ อือฮึอือฮึ
นะคะเออถึงแม้ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวอะไรก็ตามนะแต่มันจริงๆก็มี
อือฮึ
ของคนอื่นอีกอ่ะมีโกออนไลน์มีอะไรอีก
ใช่ๆ ๆ ๆ ๆ
ก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยมีผลนะคะแล้วก็ยังยังเชื่อว่าดูแล้วถ้าเกิดมันขึ้นไป สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ง่ายๆเลยนะคือสังเกตว่าตอนนี้เวลาที่เราบอกว่าแนวต้านทางจิตวิทยาตัวเลขกลมๆอ่ะเราคิดว่าผ่านไปได้ยากนะอ่ากลายเป็น
ครับ
สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ก็ง่ายเอา สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ไม่ปรับฐานนะเอากลายเป็นมีแรงซื้ออีกนะคะมันก็ก็เลยดูเหมือนว่า
อืม ครับอือฮึ
สังเกตว่ากองทุน เอส พี อาร์ ปีนี้เขากลับมาซื้อนะคะ
อาใช่ซื้อแรงมากเลยนะ
ใช่หลังจากที่เขาขายทองติดต่อกันมาสี่ปี
อือฮึ
นะคะแล้วก็วันศุกร์ขึ้นมาก็มีส่วนหนึ่งนะ
หก
เอส พี อาร์ เข้ามาซื้อแปดเออแปด
หกตัน อา
แปดจุดแปด ตันแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วสิบเอ็ด
แปดจุดแปดตัน
ตัน
อือฮึ
ดูเหมือนมีนัยสำคัญอ่ะคือกองทุน
ครับ
เอส พี อาร์ ก็คือนักลงทุนสถาบันนักลงทุนรายใหญ่
อืม
นะคะมีนัยสำคัญทีเดียวค่ะ
อือฮึ อือฮึ ระยะสั้นทางผู้เฮงแนะการลงทุนยังไงดีครับ
มันจะมีกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่ว่าเออก็ก็ก็ถือถือต่อไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็จะแบบมันก็จะมีกำหนดว่าเออกลยุทธ์ว่ามันจะมีลงมาระดับหนึ่งแล้วมันก็ราคามันก็ยังล็อกได้อยู่
ครับ อืม ครับ
นะคะก็แสดงว่าถ้าเอาง่ายๆจริงๆอ่ะไม่ต้องซับซ้อนมากอ่ะลงทุนระยะยาวถือต่อไปเลยแล้วกันไม่ต้องคิดมากเลยว่าไม่ต้องเอากลยุทธ์ซับซ้อนมากนะคะแล้วก็ย่อลงมาวันไหนมีย่อลงมาอาจจะไม่ได้ถึงแนวรับที่บางทีให้ไว้นะ
ครับ อืมอืม อืม ครับ ครับ อืม
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถ้าไม่ลงไปขนาดนี้แล้วแบบมีย่อวันหนึ่งสามสิบดอลลาร์วันนั้นเราอาจจะแบบตัดสินใจซื้อไปบางส่วนนะคะลักษณะอาจจะซื้อเก็งกำไรก็ได้ถ้าซื้ออยากซื้อเยอะซื้อเก็งกำไรแต่ถ้าลงทุนระยะยาวเราค่อยๆทยอยเก็บอ่าลง
อืม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึอือฮึ
แบ่งพอร์ตเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เข้าไปซื้อก่อนลงมาเยอะอ่ะลงไปก็อาจจะลงไปก็อาจจะซื้ออีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
นะคะเพราะดูแล้วมันก็แบบมันเป็นขาขึ้นอ่ะมันจะแบบไม่ค่อยมีย่อให้เราลงอะค่ะ
ครับ อือฮึ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น สามพันแปดร้อย เป็นแนวรับไปแล้วไหมครับคุณศิริลักษณ์
สงสัยจะเป็นอย่างนั้นไปแล้วค่ะ
<chuckles> ครับ อือฮึ ทองไทยล่ะคุณศิริลักษณ์ให้ ให้ ให้ไงครับก่อนการลงทุน
ทองทองไทยที่บอกเป้าหมายที่บอกว่าทองสปอต สามพันเก้าร้อยสามสิบดอลลาร์ทองไทยก็ประมาณ
อืม
ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะเงินบาทเราสมมติฐาน
อืม
สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
อือฮึ
นะคะแต่ว่าณตอนนี้บอกว่าเป้าหมายถ้าเป็นระยะสั้นโอเคไม่รู้ว่า สามพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เกาะตรงนี้
อืม
เนาะมันเราก็อาจจะเห็นก็บวกขึ้นไปอีกอะค่ะประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อย บาทขึ้นไปก็คงเป็นเป้าหมายระยะสั้นก่อนนะคะ
อือฮึ บาทอ่อนค่าด้วยอะสิคุณศิริลักษณ์ตอนนี้ถูกไหม
ถูกกลายเป็นช่วยเลยทองโลกขึ้นอ่าเงินบาทก็อ่อนอีกนะคะเงินบาทเมื่อวานก็เอ่ออาจจะทรงทรงตัวนะคะแต่ทั้งสัปดาห์เนี่ยอ่อนค่ายี่สิบหกสตางค์
จะเป็นช่วยราคาทองไทยเลยนะ ครับ ครับ อืม
อ่ากลายเป็นทองแท่ง สัปดาห์ที่เราขึ้น สองพัน บาทเนาะ
ใช่ครับ
เงินบาทอ่อนเนี่ยช่วยประมาณ สี่ร้อย บาทเลยนะคะ
อ่า เช้านี้เปิดตลาดมาบวกมา
ค่ะ
ห้าร้อย นะคุณศิริลักษณ์นี่ถ้าเกิดว่าไปดูตรง
ใช่
สามพันแปดร้อยสิบ นี่ก็น่าจะเพิ่มอีกสัก สองสามร้อย ได้ไหมถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> คุณศิริลักษณ์สัปดาห์นี้มีตัวเลขแรงงาน Nonfarm กับเอ่อเรื่องของ government shutdown สองประเด็นนี้มองยังไงครับ
ก็คือจริงๆถามว่า government shutdown เนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงนะ เพราะว่าก็ยังยังคุยกันยังไม่รู้เรื่องอยู่
ครับ อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็ deadline สามสิบ กันยายน
อืม
แต่ถามว่าที่ผ่านมาเขาก็มีปัญหาเรื่อง government shutdown มามาหลายครั้งแล้วแหละ
อืมอืมอืม
นะคะก็คงในที่สุด
ไม่มีปัญหา
ถามเออในที่สุดถามว่ามันก็คงผ่านพ้นไปได้เรื่องการผ่านร่างกฎหมายงบประมาณ และในเมื่อของ
อืม
Republican ของเสียงข้างมากนะคะทั้งสภาสูงสภาล่าง
อืม อืม
นะคะเอ่อเหมือนว่ามีการเอ่อเก็บเงินรายได้ภาษีเข้ามา
ครับ
ช่วงวันที่ สิบห้า กันยาเข้ามาเยอะ อาจจะมีเงินคงคลังพอ
อืม
นะคะ แต่ตัวเลขการจ้างงานเชื่อว่าน่าจะเป็นปัจจัยหนุนได้อยู่
โอ้ครับอืม
นะคะที่ตลาดประเมินว่าตัวเลขโอ้โหต่ำเนาะ
ครับ สองหมื่นสองรอบที่แล้ว
พวกอยู่ในวงการแบบอยู่ในวงการมานานโอเคไม่เอาไม่รวมไปตัวช่วงโควิด
อืม
สิบเก้าช่วงนั้นละกัน
อืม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  อืม
นะคะก็ก็ประเมินว่าเอ๊ะของ เอ ดี พี วันพุธก็เพิ่มขึ้น ห้าหมื่นสามพัน ตำแหน่งอ่า
อืม
Non Farm Payroll วันศุกร์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่งตัวเลขต่ำมากๆนะคะ
ครับ อืม
แย่มาสี่เดือนติดละเดือนที่ห้าก็อาจจะแย่คงยังเป็นปัจจัยหนุนอยู่ค่ะถ้าเกิดตัวเลขออกมาย่ำแย่ต่ำกว่า
อืม
หนึ่งแสน ตำแหน่งเนี่ยค่ะ
คือ อ๋อ คือถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่สูงกว่าแสนตำแหน่งถูกไหม ก็คือยังมองว่ายังคงไม่ดีอยู่อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อ่า ก็คือยังเป็นปัจจัยหนุนทองคำอีก
ยังแย่อยู่ ยังแย่ใช่ยังเป็นมึงมองเป็นปัจจัยหนุนอยู่นะ
<laughs> ผมว่าสามพันเก้าร้อยสามสิบ
อืมค่ะ
ของคุณศิริลักษณ์น่าจะเดือนนี้มัน <laughs> ถ้าเกิดยังมีแต่ปัจจัยหนุนอย่างเดียวเลยเนี่ย
<laughs>
เป้าหมาย
ใช่ใช่ใช่ก็ยังคิดว่าอย่างนั้นอยู่แต่ว่าอาจจะมีแค่แบบแรงเทขายนะล็อกผลตอบแทนอยู่นะคะอาจจะมีประมาณแค่ตรงนั้นแต่ว่าปัจจัยลบมันจะมีอะไรไหมอ๋อสมมุติการจ้างงาน
อืม อืมอืม
Non-Farm Payroll ออกมาสวยหรูมากเออโอเคอาจจะมีแรงเทขายนะมันแย่มาหลายเดือนติดก็อาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อย่างนั้นนะอาจจะมีทองย่อลงถ้าย่อลงก็ยังยังคิดว่าน่าน่าเก็บอยู่ดี
อืม อืม อู้แต่แรงแรงแรงซื้อรับตอนราคาย่อนี่มหาศาลมากเลยนะคุณศิริลักษณ์ผมเห็นลงมาทุกแนวรับเลยนะมีแรงซื้อเด้งกลับตลอดเวลาเลยนะ
นะคะ อืมอืม
ถูกไหมครับทั้งไม่จากทั้งจากกองทุน อี ที เอฟ ทั้งจากพวกของธนาคารกลางอะไรต่างๆนานาก็ยังมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องเลยถูกไหมครับคุณศิริลักษณ์
ใช่ธนาคารกลางก็อาจอาจจะเดือนเขามีข้อมูลไม่ค่อยอัปเดตมากนะคะธนาคารกลางเขาก็อัปเดตถึงแค่กรกฎาคมก็อาจจะซื้อน้อยหน่อยสิบตันแล้วก็เจ็ดเดือนแรกซื้อประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าตันนะคะแต่ยังเชื่อว่าปีนี้อาจจะแบบซื้อเฉียดเฉียดเจ็ดประมาณพันตันนะอาจจะเป็นไปได้อยู่
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
นะคะเพราะว่าก็ก็เป็นเรื่องของ de-dollarization อยู่
โอเคโอเคครับยังไงก็รอดูอ่าระยะสั้นแล้วกันเนาะคุณศิริลักษณ์ว่าจะไปไงต่อเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคขอบพระคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณศรีรักษ์ ปโกฏิประภาผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข้อมูลกันในวันนี้นะครับเป้าหมายของฮั่วเซ่งเฮงหลังจากที่ราคา gold spot ทะลุ สามามพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้เป้าใหญ่มองที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์นะครับต้องมาดูแล้วครับว่าจะมาถึงหรือไม่ซึ่งทางคุณศิระบอกตอนแรกมองว่าเป้านี้อาจจะอยู่ปีหน้าแต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาแรงขนาดนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาถึงหรือไม่สัปดาห์นี้ยังมีหลายเรื่องต้องติดตามนะครับเรื่องของ government shutdown ต้องดูครับพรุ่งนี้จะเจรจากันสำเร็จหรือไม่เรื่องของตัวเลขการจ้างงานแม้ว่าการคาดการณ์จะดูดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังต่ำกว่าระดับ หนึ่งแสน ตำแหน่งตรงนี้เองอาจจะหนุนให้เฟดต้องเร่งลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งก็จะเป็นแรงหนุนทองคำอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการปรับขึ้นของราคาทองคำยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าราคาก็มาอยู่ในโซนสูงแล้วนักลงทุนต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับทองไทยเช่นเดียวกันนะครับมาถึง ห้าหมื่นแปดพัน อย่างรวดเร็วได้เงินบาทอ่อนค่าหนุนช่วยนะครับราคาก็เลยพุ่งมาแรงขนาดนี้อัพไซด์ยังพอมีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าต้องวางแผนด้วยการระมัดระวังเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาพักตัวรอบใหญ่อาจจะลงลึกได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ขึ้นมาระดับ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์จนมาถึง สามพันแปดร้อย ดอลลาร์ยังไม่มีการพักตัวรอบใหญ่ๆนะครับมีแค่อัพตัวรอบย่อยๆห้าสิบเหรียญเจ็ดสิบเหรียญถ้ารอบใหญ่มันต้องระดับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าสองร้อยดอลลาร์ตรงนี้นักลงทุนต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการลงทุนในช่วงนี้นี่คือข้อมูลที่โอลาวหยิบมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ